ครับคุณยังไปไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ มีอะไรเหรอคะ จะรีบไปรถรออยู่
ยังไปไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ขอดูกระเป๋าหน่อยครับ
เอ้ยกระเป๋าส่วนตัวฉันไม่เกี่ยวอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงขอเช็คแป๊บนึง
ดูทำไม
นะ
อะไรอ่ะอ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย
จริงๆแล้วไม่มีสิทธิ์มาดูกระเป๋าฉันนะเนี่ย
recheck ของแล้วมันไม่ครบผมขอดูกระเป๋าหน่อยครับเนี่ยรบกวน
โอ้ย
เปิดให้หน่อยครับ
วุ่นวายเนี่ยรถเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ขอโทษด้วยนะฮะใจเย็นเปิดแป๊บเดียว
รอแป๊บนึงนะคะรถเนี่ยทำไมอ่ะ
ขอดูหน่อยครับ มีอะไรอีกไหม
ก็เนี่ยมีแค่เนี้ย
นี่ไงผ้าเช็ดตัวเนี่ยครับ
แล้วทำไมอ่ะ
ก็คุณเอามาได้ไงครับมันเป็นของโรงแรม
ฉันจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะ
ผ้าเช็ดตัวเนี่ยมันเป็นของโรงแรมส่วนสบู่พวกนี้คุณอยากเอาไปก็ช่างคุณไม่เป็นไรแต่อันนี้มันเป็นของโรงแรมคุณไปไม่ได้มันผิดกฎหมายรู้ไหมคุณ
ก็มันนุ่มอ่ะ
นุ่มคุณก็ไปหาซื้อแบบนี้สิเอาไปได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหมันผิดกฎหมายรู้ไหมคุณ
ก็มันนุ่มอ่ะ
ใช่ครับ
เอ้า
การที่จะหยิบทรัพย์สินของผู้อื่นไปเนี่ย โดยเจตนาหรือไม่เจตนานะครับ ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับคุณ โดนถือว่าเป็นการลักทรัพย์ ส่วนทรัพย์สินอันนี้ โรงแรมเขายินดีให้คุณอยู่แล้วจ้า รู้ไหม
ค่ะ
ทีหลังอย่าหาทำ
ก็อยากได้